ข่าวดีสำหรับใครที่ต้องการวัคซีนทางเลือกเมื่อราชวิทยาลัยเปิดจองซิโนฟาร์มรอบ 2 วันพุธนี้ จะจองยังไงทำยังไงเยอะไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ กำหนดการเปิดลงทะเบียนของการรับจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มนี้สำหรับบุคคลธรรมดารอบ 2 นะครับ มีจำนวนถึง 75,000 รายในวันพุธที่ 4 สิงหาคมนี้นะ เวลา 10:10 น.จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ และถ้าใครลงสำเร็จแล้วช่วงบ่าย 2 เขาก็จะเปิดให้เราจองวัคซีนสำหรับคนที่ลงทะเบียนสำเร็จนะ วิธีการลงทะเบียนก็มี 2 ช่องทางเลยครับ ช่องทางแรกก็เว็บไซต์ Sinopharm cra.ac.th และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือแอปพลิเคชันรองรับทั้ง Android และ iOS เลยนะ CRA SINOP ราคาจะอยู่ที่ 1,554 บาท 2 โดสต่อคนนะ ก็จะตกโดสละ 777 บาท โดยทุกๆ 2 โดสเนี้ย ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขาจะบริจาคสมทบครึ่งโดสให้กับผู้ด้อยโอกาส เงื่อนไขการลงทะเบียนจองวัคซีน เขาจะขอสงวนเฉพาะสำหรับประชาชนที่ยังไม่เคยรับวัคซีนเข็มแรกมาก่อนเลยนะครับ และก็ต้องพร้อมเข้าฉีดทันทีด้วยนะ ลงทะเบียนจองด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ต่างชาติใช้เลขที่หนังสือเดินทาง หรือเลขบัตรประจำตัวซึ่งไม่ใช่สัญชาติไทยนะ หลังจากชำระเงินค่าวัคซีนเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนสิทธิ์ให้กับผู้อื่นได้ทุกกรณีเลยนะ เลือกวันเข้ารับการฉีดในโรงพยาบาลที่เขากำหนดได้ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 29 สิงหาคมนี้เลย ใครสนใจก็ต้องไปลงทะเบียนให้ทันนะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ ใครที่พลาดรอบแรกไปเนี่ย รอบนี้มีเยอะขึ้นนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว